สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนักธุรกิจ GelPlus ทุกท่านนะคะ วันนี้บริษัท GelPlus ของเราเองก็มีกิจกรรมดีๆ มาให้นักธุรกิจ GelPlus ทุกท่านได้ร่วมรุ้นร่วมสนุกไปกับเราทั้งสองคนด้วยนะคะ กิจกรรมนั้นก็คือตามสัญญาที่น้องโดได้ประกาศออกไปว่าวันนี้เองเราจะมีการจับฉลากรายชื่อผู้โชคดี ในกิจกรรม Luxury Dinner Private Pruek Cruise นะคะ โดยในการจับฉลากครั้งนี้จะจับฉลากโดยคุณรุ่งรัตน์สิริอัจฉริยกุลหรือ จี เอ็ม Thailand ของเรานะคะ ทั้งหมด สิบ ไอ ดี ไอ ดี ละ สอง ที่นั่งรวมทั้งหมด ยี่สิบที่นั่งนะคะ
ยี่สิบ
ที่จะได้ไปสัมผัสประสบการณ์ดินเนอร์บนเรือยอชต์สุดหรูที่สำคัญ GelPlus จัดทั้งทีไม่ธรรมดานะคะ ปิดเรือยอชต์ให้กับชาว GelPlus ที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ที่สำคัญลืมบอกคอนเซปต์ว่า
ครับ
เรือยอชต์นี้เป็นเรือยอชต์ไม้สักทองด้วยนะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากๆ กิจกรรมครั้งนี้เราเก็บคะแนนทั้งหมดกี่เดือนน้องโด
สามเดือนครับ
โอ้โห ตั้งแต่ตุลาคมพฤศจิกายน แล้วก็ธันวาคมแอบบอกว่านั่งม้วนคะแนนทุกท่านจนมือหงิกแล้วค่ะ
ธันวาคม เยอะมากๆเลยครับใช่ครับ
เยอะมากๆรวมทั้งหมดกว่าแปดร้อยแปดร้อย
แปดสิบร้อย
กว่า X เลยค่ะ เยอะมากๆนะคะ ก็ในระดับถัดไปขอเชิญ จี เอ็ม Thailand นะคะ หรือพี่หน่อยของเรามาจับรายชื่อผู้โชคดีเลยค่ะ
ครับเย
ปรบมือ้ โอเค
ครับ
เรามาร่วมลุ้นกันนะคะว่าแบบรางวัลแรกเป็นใคร
เราร่วมร่วมเลย
ครับ
โอเค รายชื่อแรกมาแล้วนะคะ
ครับ
รายชื่อแรกมาแล้วอ๋อ ลืมนิดนึง
ครับ
ก่อนที่จะเปิดรายชื่อท่านแรกอะนะคะ เรามาย้ำกติกากันก่อน ขอโทษจริงๆค่ะก็ขอย้ำกติกากันนิดนึงว่าทุกๆรายชื่อที่ทางคุณนุรัตน์ได้จับขึ้นมานะคะ
ครับ
ซ้ำได้สูงสุดคือ สองครั้ง
สอง
แต่ถ้าเกิดว่ารายชื่อนั้นเป็นรายชื่อที่ซ้ำในครั้งที่สาม เราขออนุญาตตัดสิทธิ์รายชื่อเพื่อจับรายชื่อเป็นบุคคลท่านใหม่นะคะ โอเค รายชื่อแรกมาแล้วซูมมาเลยค่ะ ซูมมาเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ระดับไหลแล้ว <laughs> ระดับไหลนะคะ อุ้ยใครอะโด
โอ้ my god คนพิเศษเลยครับคนพิเศษของเราเลย
ปังมาก ประมาณกี่ชุดดีนะคะ
เอาชุดไป
รายชื่อนี้
โอ้โหหลายชุดเลยครับ
หลายชุด คอนเซปต์หลายชุดขนาดนี้เป็นใครไปไม่ได้ ขอแสดงความยินดีกับ Diamond เจี๊ยบ and Diamond จงค่ะ
เย้ ชื่อแรกเลยครับ
ได้ชื่อแรกเลยนะคะ รายชื่อแรก
ต่อไป
นะคะ รายชื่อท่านที่สองมาแล้ว
ครับ
รายชื่อท่านที่สองมาแล้ว ดูที่ว่าจะซ้ำหรือเปล่านะคะ
<laughs>
โอ้โห โอ้ย รายชื่อนี้ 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 ไม่เหงาแน่นอน
ไม่เหงาแน่นอนครับครั้งนี้
ไม่เหงาแน่นอน เพราะเขาทั้งคู่เป็น อุ้ยทั้งคู่อุ้ยแอบบอก
อุ๊ยแสดงว่าเป็นรหัสคู่แน่ๆเลย
รหัสคู่ สร้างสีสันได้ทั้งเรือแบบบอกเลยว่าหา
ครับ
เป็นใครเป็นไม่ได้อีก รู้อีกแน่นอน ได้แก่ Diamond ชี and Diamond โช
<laughs> เย้
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว รายชื่อที่สามแล้วนะคะ อุ้ย ยอดเยอะจริง
เยอะเยอะเยอะ
อ๋อคนนี้ยอดเยอะ
ๆยอดเยอะจริงๆเป็นไงโด
โอ้โห คนนี้รับรอง
แต่โดเรียกว่าคุณแม่ใช่ไหม
สนุก คุณแม
คุณแม่ของโดเลย
่ ใช่ครับ
<laughs> ให้โดประกาศไหมว่าเป็นใคร
ได้ครับสำ
ผู้โชคดีได้แก่
สำหรับผู้โชคดีนะครับได้แก่ไดมอนด์จอยลินและก็ไดมอนด์เกนครับเย
ไอมันเกณฑ์นะคะ คุณแม่ของโดโดนะคะ
้ หรือหรือว่าโค้ชจอยลินของเรานี่เองนะครับ
โอเค รายชื่อที่สี่แล้วนะคะ โอ้โห ตำแหน่งเขาแบบมาแรงจริงๆ
มาแรงจริง
มาแรงจริงๆ ขาดไม่ได้เลยค่ะคนนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้า ถ้าถ้าบอกคอนเซปต์นี้รู้เลย เพราะว่าเขาคือ สามร้อยหกสิบองศาคุณโจ
ๆ ร้อยหกสิบองศาโทษครั
นะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณโจนะคะ
บ ครับโอเคครับ
โอเคต่อไปเป็นท่านที่
ท่านที่เท่าไหร่เอ่ย
ที่ห้าท่านที่ห้าแล้วนะคะ
ห้าครับที่ห้า
โอเค รายชื่อมาแล้วท่านที่ห้า
มาแล้ว
ขออนุญาตวางไว้นิดนึงนะคะ ท่านที่ห้านะคะ <laughs> แอบหัวเราะ
เออหัวเราะ
ต้องกรี๊ดอีกเหมือนเด
ต้องกรี๊ดอีกเหมือนิเดิม
ม ต้องกรี๊ดอีกเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นสายนัก นักรีวิวชอบทานเอ๊ะ
ใช่ ชมทานใช่ครับ
คำคำคม คำคม โดโดประกาศหน่อยเร็ว
ได้ครับ ผู้โชคดีนะครับสำหรับท่านที่ห้านะครับได้แก่ไดมอนด์จอยและก็ไดมอนด์เจครั
เจวู
บ
ทานให้สนุกนะคะ
ครั
นักรีวิวของเรา
บ นักรีวิวอาหารของเราครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนักรีวิวอาหารของเรา
ใช่ค่ะ นักรีวิวอาหารค่ะ
ครับต่อไปหกนะ
ต่อไปหกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอเค ท่านต่อไป ท่านต่อไป อุ๊ย นึกคอนเซ็ปต์ก่อน หล่อขาวตี๋
หล่อขาวตี๋
ไข่โด
ตื่นเต้นครับ
<laughs> หล่อขาวตี๋ไฮโด รู้จักไหม
อ๋อรู้จักครับคนแบบคนนี้แบบรู้สึกว่า
โดเป็น เอฟ ซี
ใช่ครับ เอฟ ซี เขาทั้งหล่อทั้งขาวทั้งตี๋แล้วก็พูดเพราะมากเลยครับ
เอ้ ย
อ่า
หนุ่มในฝันเนี่ย
หนุ่มในหนุ่มหนุ่มในฝันคนหลายๆคนครับครับ
ใช่ยังยังคิดไม่ออกเลย
อ่ะ
ครับผู้โชคดีนะครับได้ได้แก่คุณตีครับ
พี่ตี้ของเรานะคะคุณตี้ธนเวศของเรานะคะ
อ๋อพี่ตี้โอ้ แอบเรียกชื่อผิด
อะไรใช่ไหม
โอเคพี่ตี้ของเรานะคะ
ตี้
คุณธนเวศนะคะพี่ตี้สุดหล่อของเรานะคะ
ครับ ครับ ต่อมานะ
อ่ะโอเค โอ โอเค แต่คอนเซปต์ยังไงดี เอ่อคุณพ่อรักครอบครัว
ครับ
คุณพ่อ อุ๊ย พูดคุณพ่อนี้ เอ่อนักธุรกิจเราคุณพ่อเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าคุณพ่อแต่ว่าแฟนเปรี้ยวมาก
ครับแอบตื่นเต้นว่าใครเอ่ย
ตื่นเต้นตลอดเลยด้วย ครอบครัวนี้อยู่อยู่อยู่คลองคลองหกหรือคลองเจ็ด
อ๋อ
ขอแสดงความยินดีกับคุณธนกรล่องลมนะคะ
เย
คุณพ่อของน้องทีเค
้ ครับ
โอ้โห
แฟนพี่ป้อมนี่เองคุณรัฐ
ป้อมแฟนพี่ป้อม คอนเซ็ปต์แฟน คุณรักแฟนเปรี้ยวมาก
รัก ครับ
แฟนเปรี้ยวมาก อุ้ยตาอุ้ยตาตาชมากค่ะเนี่ยตาชมากตาชมากตาชมากโดโดต้องแอบกระซิบโดโด
ตาตัชมาก อ๋อคนนี้รู้สึกตื่นเต้นว้าวมาก
ว้าวมาก เราเพิ่งเจอกันไม่กี่วันเรา
ใช่ครับเราเพิ่งเจอเขาไม่กี่วันเอง
เขาเพิ่งเป็นกระแสด้วยในสองสามวันที่ผ่านมาในไลน์กลุ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเขาเพิ่ง
ใครคะโดโด
ได้แก่พี่เอครับหรือว่าไดมอนด์เอของเรานะครับเย้
มันเอกของเรานะคะ diamond ใหม่
ยอดเยอะยอดเยอะ
ยอดเยอะยอดเยอะ
ยอดเยอะ
ยอดเยอะ
diamond ใหม่โอ้โหพี่เอจัดเต็มนะคะ
ใช่
จัดเต็มต้องปากแดงคอนเซ็ปต์ปากแดง
ใช่ครับมันติดปากแดงไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วก็ปวดแล้วก็ปวดท้อง
บนทอง
อ๋ออ๋อบททองนี่ท่าโพสใช่ไหมอ๋อ
ถ้าโพสครับ
ตอนนี้รายชื่อเท่าไหร่นะ
งั้นงั้นจุ๊บนับก่อนอันที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
หนึ่ง
มัน
แปด
แปด
ก็อีกสอง
แล้วครับ
รายชื่อ
อันอันนี้คืออันที่เก้าแล้วนะ
เก้าครับ
อุ้ย และ ไอ ดี ที่เก้าจะเรียกว่า lucky number ไหมหมายเลขเก้า
อืม
ได้
ใช่ได้ครับ
มาดูกันนะคะว่าใครเอ่ย โอ้โห อ่านคอนเซปต์ก่อน
ซ้ำไหมซ้ำไหม
ไม่ซ้ำพี่หน่อยเป๊ะมาก
ไม่ซ้ำมือแม่นมาก
เป๊ะมาก
ยังไม่ซ้ำเลย
ใช่ค่ะพี่หน่อยวันนี้ ไม่ได้
เออ
จุ๊บไม่เหนื่อยเลย
หลายครั้งเป็นอย่างนี้หลายครั้ง
จุ๊บไม่เหนื่อยเลย <laughs> โอเคคอนเซปต์ขอนึกก่อน
มือแม่นมาก
สวยคำแรกคือสวย
สวย
สวยสวยนี่ก็สวยเยอะเหมือนกันนะ
ต้องเป็นพี่จุ๊บแล้วล่ะ
ประมาณ อุ้ยเขินทำตัวไม่ถูก <laughs> โอเคค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณบัวนะคะคุณบัวของเรานะคะพี่บัวของเราพี่บัวที่สวยของเราเองนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะโอ้โห
เย้ พี่บัว ครับต่อไปท่านสุดท้ายแล้วครับ
ยอดเยอะยอดเยอะเหมือนกัน
ยอดเยอะท่าน
อันนี้เบอร์สิบแล้วเนาะ
ยอดเยอะ
ใช่ครับสุดท้ายแล้วครับ
คนสุดท้ายนะคะ ใครเอ่ยใครเอ่ยโอ้ยข่าวดีข่าวดี
ซ้ำไหมซ้ำไหม ซ้ำไหม
เพราะว่าเขาเพิ่งแบบมีข่าวดีที่น่ายินดีที่สุดสำหรับรหัสรหัสนี้ค่ะคุณหน่อย จะพูดยังไงดีเป็นแบบไอ้ไม่รู้ว่าข่าวดีที่เรากำลังจะประกาศนี้จะสู้ได้หรือเปล่าแต่ว่าก็ขอแสดงความยินดีกับ
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่มือใหม่คุณอ้อมคุณเอ็มค่ะ
เย้
คุณอ้อมคุณเอ็มนะคะ มาดินเนอร์แต่ว่าจะฝากลูกไว้กับใครแล้วคะเนี่ย จะฝากน้องออเดอร์น้องออเดอร์ไว้กับใครไม่เป็นไรฝากไว้ก่อนได้ค่ะคุณอ้อมเรามาร่วมรับประทานอาหารสุดหรูบนเรือยอชท์ที่เจลพัดปิดไว้ให้นะคะ
น้องน้องออเดอร์
ก็จบไปแล้วนะคะกับทั้งหมด สิบ ไอ ดี ที่เราได้จับฉลาก Lucky Draw ขึ้นมา ก็สำหรับท่านอื่นสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้ไปในกิจกรรมครั้งนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าเราจะบอกว่าเรามีเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์นั้นจะเป็นอะไร มาลุ้นพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะก็พี่หน่อยเห็นว่าพาไป ยี่สิบ ท่านเนี่ยอาจจะน้อยไป แต่ด้วยขนาดเรือแล้วด้วย
อืม ที่ใหญ่มาก
สถานการณ์การเว้นระยะ ฉะนั้นพี่หน่อยจะพาไปอีก สี่ รหัส รหัสละ หนึ่งท่าน
ว้า
ว้าว
งั้นพี่หน่อยจะจับอีก
ว
สี่ ไอ ดี แต่ว่า ไอ ดี ละ หนึ่ง ท่านนะคะ เพราะว่าเพื่อให้การนั่งเนี่ยมันจะมีการเว้นระยะห่างที่เอ่อเข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้
อื ม อุ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้น
Okay.
ค่ะ เพราะว่าการไปครั้งนี้ก็คือไปในวันกุมภาที่ห้า
ตื่นเต้น
เสาร์ที่ห้า
เสาร์ที่ห้าของกุมภาพันธ์นะคะใช่ค่ะ
ค่ะโอเค งั้นขอจับอีก สี่ ไอ ดี ไอ ดี ละ หนึ่ง ท่านนะคะ
อุ้ยตื่นเต้น ตอนนี้รายชื่ออยู่ที่มือแล้วค่ะ โอ้ยเข้า
ซ้ำไหมก่อน
ทำไม
ไม่รู้จะ
ซ้ำไหมก่อน
โอ้โห ที่ผ่านมานี่ถือว่า
ไม่ซ้ำค่ะ
เจ๋ง
ไม่ซ้ำมือแม่นมาก
อันนี้ อันนี้อ๋อ อันนี้ก็ไม่ซ้ำเหรอ
ไม่ซ้ำค่ะ
ครับ
ไม่ซ้ำเลย อุ๊ย ตาชมากแม่ หุ่นดีเป๊ะเวอร์โดใครคะ
อืม
พี่เยม
พี่เอ็ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ผู้โชคดีนั้นได้แก่ ได้แก่ คุณกวาง พี่กวางกวิศลาของเรานะคะ
เย้
โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ
โอ้ย ท่านต่อไปเลยค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ โอเค ท่านที่สองนะคะท่านที่สองทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่นะคะสี่
ท่านที่สองครับ Okay. สี่ท่านครับ
ตอนนี้มีตั๋วอีกสองใบนะคะ ตอนนี้มาลุ้นกันว่าตั๋วใบที่สองนี่จะเป็นใคร อุ๊ยกระพริบตาทีๆ
<laughs> ตื่นเต้นแทนใจสั่น
จะพูดคอนเซปต์ยังไงดีอะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากๆ แกร่งมากแบบเก่งที่สุด
ครับ
ให้พี่หน่อยแอบดูรายชื่อ
โอ
โอ้้ย
<laughs>
พี่หน่อยดังโอ้ย เอาโด เก่งไหมล่ะ
ครับ
ก็
อืม
เหมาะแล้วนะคะพี่หน่อยก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแนนพันงามของเรานะคะ
เย
ขอแส้ดงความยินดีคุณแนนนะคะ ที่จะได้ไปล่องเรือพลึกสุดหรูของเราด้วยนะคะ
อืม
ครับต่อไปคือท่านที่สามนะ
เก่งมาก
อ่าอันนี้ท่านที่สามแล้วนะ
ครับท่านที่สาม
ผู้โชคดีท่านต่อไป
ไป
ดูซิมาดูซิจีรพรสุวรรณยุหะอ๋อไม่ใช่
<laughs> ตื่น
ไม่ใช่
แอบใส่ชื่อตัวเอง
โอเค อุ๊ย คนนี้ถ่ายรูปสวยเป็นนักรีวิวอีกหนึ่งคนเป็นบล็อกเกอร์เหมือนกัน
ครับ ครับ
ถ่ายรูปอะไรก็น่ากินไปหมด
ครับ
เป็นไป เป็น เป็น เป็นใครไปไม่ได้ เขาจะทักซิโดสีแดง
ครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณเดีย
เย
คุณเดียของเรานะคะพี่เดียกล้องพร้อมนะคะ
้คุณเดีย ครับ
กล้องพร้อมนะคะ
ครับ
ต่อไป
ท่านสุดท้าย
ท่านสุดท้าย
อ่าคนสุดท้ายแล้วนะ
เขย่านานๆหน่อย
ท่านสุดท้าย
ท่านสุดท้าย
เขย่านานๆหน่อยครับ
โอ้โหมาแล้ว
ครับ
รายชื่อสุดท้ายติดโบทอง
หาย ติดโบทอง
ตัวไว้สุดท้า ใครเอ่ยว้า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 ยอุ้ยโดดต้องกรีดคอนเซปต์ลูกชายหล่อมาก
อ๋อไม่ไม่เป็นใครไม่ไปไม่ได้ครับ
รู้เลย
อ๋อเพราะว่าเล็งไว้อยู่
<laughs> เป็น
พูดปุ๊บออกปั๊บ
อ๋อเลยครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บีสุภลักษณ์นะคะ
เย
อุ้ย
้
ให้พี่ทอสมาแทนได้ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวพี่บีทุบหลังนะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่บีด้วยนะคะก็เป็นรายชื่อท่านที่สี่ท่านสุดท้ายของเรานะ
ครับ
ทั้งหมด
ใช่
คะ
ยี่สิบสี่
ครับ
นะคะ
ยี่สิบสี่ท่าน
ทั้งหมดยี่สิบสี่ ท่านนะคะ ก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้าในสถานการณ์โควิดที่ไม่มีการแพร่ระบาดที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะคะ เราก็ยังคงเป็นวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ ส่วน agenda เดี๋ยวทางบริษัทจะสรุปแล้วก็ส่งไปให้กับทุกท่านอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้ครบถ้วนแล้วกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วก็ถ้าทางบริษัทมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกเดี๋ยวจะแจ้งในระดับถัดไปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หน่อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันครับ
บ๊ายบาย
เย
อย่าลืมแต่งตั้วสวยๆนะคะ